ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนครับเนาะ ครับมื้อนี้พ่อแต้มขึ้นมา วัดปู่578นะครับเนาะตามตัวเลขแนวทาง ฝาก FC เนาะครับเนาะที่ข้างนอก ครับเบิ่งนำกันครับ FC
อันนี้สรุปให้โลดนี่เลขนี่ บ่บนกับล่างนี่ บ่ได้หลายหางซ้ำเล่นง่ายพร้อม บนล่าง0กับ8ต้องมาให้ได้07 05 02 08ตัวมันสิเล่นงานคน
00
ระวังเเลขอันนี้
ครับ
ตัวมันสิเล่นงานคนน่ะ มาในเลขดึงออกจากขันน้ำมนต์นั่น อันนี้เรียนบนล่างไปเลยนี่ ตามที่จริงล่างนี่เอาร่วมกันบวกมีสูตร1บวก5 5 5นี่สิดับตารางขัดเป็นก็คือบน5นี่
ครับ
เลขขันน้ำมนต์เพิ่นดึงออกมาให้นั่น480แล้วก็879ไม่ยังอีกเนาะตัวหนึ่ง จำไม่ได้
ครับรอสักครู่นะครับผมท่านผู้ชม
หนึ่งเขาสู้บาท
480บ่
04 ชัดเนาะ
194
มันดึงออกมาให้ นี่คันน้ำมันอยู่นี่จับศูนย์เลย มันมีเท่านั้นล่ะ
นี่นะครับท่านผู้ชม เอาสัตว์บ่
เครื่อง
เลขน่ะมันเด่นศูนย์
ครับ
04บ่ได้04กงกากบาทแล้ว12 9เป็น108มาแน่ๆล่ะ0กับ8นี่
ครับ
เอาไปไล่มันเรียกเบอร์โลดลบเก้ายังไหนมีติดศูนย์โลดบ่บนกระล่างโลด
เออ ครับ
ติดมาแน่นอนศูนย์น่ะ12 9เป็น108ก็เคยบอกให้ฟังอยู่ตัว
ครับ <laughs>
ไปตัวนึงโลดจนได้เรียกกันไปทำกันเด้อ
ผมย่านมันมานำกันอยู่นะปูนี่08นี่
อันเพราะว่าเลขนั่น มันสิอยู่ให้บ่ งวดก่อนน่ะมันตรงกันมันบ่ออก งวดนี้มันตรงกันบัดนี้มันสิอยู่ให้บ่
โอ้
เลขออก96แล้วมาออก19มันสิอยู่ให้บ่งวดก่อนมันก็อยู่ ว่ามัน96แล้วก้อนตัวนี้แม่นบ่
ครับผมแมน
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 2 5 8 1 4 7 0 3 6ตรงกันมันเลยบ่ออก ดับคู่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  เลขออกนั่นเห็นบ่
ครับโอ้
เสลียงปั๊บหลด
อืมครับ วันนี้งวดนี้นะแม่ปูบัน
เบิ่งมันเนี่ยมันสิอยู่บ่วะนี่
โอ้ตรงกันอยู่
มันคือตรงกันก็คืออยู่นำกันนะ
อืม โอ้แม่นตรงกันเนาะ
ขอยากมันไปยังซี่ได้เลยจัง
แม่นแม่นแม่นครับ
เสียงเสลียงปั๊บเลยดิ
ครับ
นี่ล่ะ
07
87นี่บ่ออกเด้อเลขนี่บ่ออกนำกัน
ครับ
คอยเล่าเบิ่งแล้ว87บ่ออกนำกัน มาไล่เบิ่งแล้ว
แสดงว่าเป็น07
80นี่มันตรงกัน ขันมันพามันก็พาได้คือกันบ่มีผู้ใดห้ามมันได้หรอก
<laughs>
90นี่ก็ไปแล้ว 9 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0น่ะตรงกัน ขันมันไปมันก็ได้ไปลักษณะนี้ขันมันบ่ขันพาขันมันบ่อยู่เด้ ขันมันบ่อยู่เด้ออก12 9เป็น108โลดเด้ ขันมันอยู่ก็คือบ่ไปเด้ไป07โลดเด้
ครับ
นี่ 6 7 8 9 0 1 2 3 4 5 6 7งวดนั้นก็ว่า57มันบ่ไป คอยถือเลขดับคอย157มันบ่เลขหน้าซ้ำเลข6ตัวมันบ่ล่ะมันก็บ่ออกนำกันนี่
ครับ
มันมาจังเห็นบ่ มันออก47ล้าน
1 2 3 4วันนี้มันก็จะมาตัวนี้นะนี่
มันอยู่นำกันน่ะนี่เห็นบ่
<laughs> เอาใส่ตัวเก็ตเนาะปู
ระยะมันมาพี่เลขเดี๋ยวนี้
ครับครับ
นี่ล่ะตัวคอยเด่นๆไทยคือ07นี่ล่ะ ขันมันบ่ไปหมดมันก็ไปล่างล้วนเลขตัวนี้07นี่แต่ว่าคอยเน้น07ล่าง หางเดียวเน้นเด่น
ครับ
07ตัวเดียว หาดับล่าง ขันนี้ก็คือขึ้นบน มาสังเกตบัดนี้เอ้า มันเป็นแต่สังเกตได้อยู่เลขนั่นน่ะอยู่นี่ ออก9 3เรามาออก96แม่นบ่96เรามาออก19แม่นบ่ ให้สังเกตเอาดีๆ ไปตัวหนึง
ไปหก มาเก่า
ลงของ ไปบ่
ครับ โอ้สอง
สังเกตระวังดีๆระวังตัวนี้ที่มา
ครับ
มาบน
บน
ครับ
นี่ระวังดีๆเลข13บวกไปตัวหนึ่งบ่ไปนอกกัน
ครับ วันนี้ไม่ได้สองสองส่งสองตัว
มันบ่ออกนำกันเด้ไปตัวหนึ่ง
ครับผม ครับ
ตัวนี้ คือกันนี่093แม่นบ่นี่
ครับ
เลข9เลข2มันก็เลยมาออกว่าแม่นหนึ่งว่าแม่นหนึ่งล่ะลักลอยมัน เราคนเอาของมาส่ง
มีปลายทางบ่ครับ
<coughs> นี่ นั่นเห็นบ่
ครับ
9กับ2ไปตัวหนึ่ง บวกรวมกัน3ตัว มันโดดใส่ตัวนี้บัดนี้เห็นบ่
ครับ
ออก96ทันที บัดตัวนี้ มันสิมาคือเก่าวะ ได้196เนาะ ว่ามัน196กันล่ะนี่ ตัวนี้ได้9ตัวนี้ได้0ตัวนี้ได้5 ดัน
มาหลักร้อย
นั่น
ครับ
เอาใส่กันซื้อ59บ่ได้มันไปอยู่คนละอ่านอยู่คนละทางเห็นบ่แต่ว่าไปคือกันเด้
ครับ ไป
เตรียมชื่อคันประกบใส่แล้วอยู่นี่มันกันมีอยู่9096นั่นบ่
ครับ
2026นั่นบ่ออก96คันนี้ได้0 95ก็ประกบใส่0 00 09 50 59ไปอยู่คนละทีบเห็นบ่แต่ว่าไปอยู่
ครับ กับ002
นี่ละมั้งนี่นะ
02
6 กับ 0
ขับรถไปคือเก้าเลย
6 2 0 2
เลขบ้านนี้ สิเน้นให้นะ ตามที่จริงนะ07ดิคอยมักตารางเด้
ครับ
ไปคือไปตารางหลดเด้ เลขสูตรนี่นี่ บน
ครับ
บน บน
ครับ
เน้นให้แล้ว
ตัวนี้บ่เอาบ่ปู6นี่62
บ้านนี้เบื้อง62มันจะได้บ่
ครับ62ได้บ่
9 0 1 2 3 4 5
บ่ได้แล้ว
โอ้บ่ได้
ตรงกันแล้ว
ไปล่ะ
<laughs>
ครับ
งวดก้อนก็ ใส่ได้คือกันได้งวดก้อนก็ได้48ตรงกันออก47เป็นว่างวดก้อนน่ะ
ครับ
บ่ได้6แล้วก็7 7แล้วก็8ไปล่ะบ่ได้ได้คู่เดียวนี่ ห้าหลักร้อยใช่ดีๆ บ้านนี้ ตามที่จริงเลขนั่น นะ ตัวนี้ได้0กับ6มา6ตัวนี้ได้9 0 9เอามา9ก้อน93ก้อน9305 805ได้8ได้5ได้8กับ5 13ได้8ได้1 เอาประกบใส่กัน8ตัวนี้ก็ได้1ตัวนี้ก็ได้8ตัวนี้ก็0 8เพราะฉะนั้น เหลือ8 1 1 5แต่ว่าบ่ออกไปออก14ไปล่างเห็นบ่มันไปล่าง
อืมครับ
นั่นแหละมันเลขติดมันไป แต่ว่างวดนี้ระวังเนี่ยแต่2 บนนั่นแหละ
อืม
ขาด2มาติด0ทันทีเลย
ครับ
ตัวที่ระวังคือตัวนี้
เป็นบนล่างนะครับปูเนาะ
นะเด่นให้เลย โค้งสุดท้ายเนี่ยระวังตัวนี้
ครับผม
87ที่บ่ออกหรอกเลขนั่นบ่ออกรับกันแล้วเลข87นั่น
ครับ
เบอร์คัดบ้างแล้ว
ล่างของตัวนี้ปู
<coughs> นี่ละตัวหนึ่งนี่เลข
ครับ
คอยมักตาราง
แมนแมนครับปูแมน
เลขปู 40นั่นเพิ่นให้70 ของข่อยให้07ที่มันตรงกันของเพิ่นเป็นตัวกลับข่อยก็เป็นสลับกันนี่คือเพียงแต่ว่าเด่นคือกันอยู่แต่ว่าสลับกัน
ครับ ครับ ครับ
งวดก่อนน่ะผมวงกลม5 59มันออก19 ของเพิ่นน่ะบ่ถือตัววงกลม
ครับ
มานี่เพิ่น <laughs> เลขเพิ่นให้กลางมันมีตัวนี้พร้อมนี่ของเพิ่นเป็น70ของข่อยเป็น07นี่ล่ะเลขมันมีเท่านี้เขาจะไปซื้อตามนี่ตามฟอร์มมันน่ะเลขนั่น มันก็มาบ่นมาบ่นมา
ครับ FC ก็เตรียมสรุปเนาะครับเนาะเลขวันที่1 กุมภาพันธ์66กับปู578เนาะครับเนาะเป็นเลขบนล่างนะครับได้ FC 0กับ8ครับปูประจับปูก็มี07 05 02 08 00แต่ว่าปูว่าเน้น02นี่เน้นบนนะครับ
แต่งวดก็งวดนี้ไม่ใช่งวดเดียวนั่น เออ
ส่วน07นี่เน้นล่าง นะครับเอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งนะครับเด้อ FC ขอให้สุขๆมันๆไปกับปู578เนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะคันเขามาแล้วคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มไม่ได้ครับเด้อ FC
เลขมันมาสองอย่างสองบท
ครับ เอาไปพ้อกันคลิป นี่สำหรับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้เนาะ FC เนาะพ้อกันคลิปหน้า
มันเป็นแบบนี้เลข
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
93 96